สักพัก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สักพักหนาวแน่นอน
ใช่ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว
รู้มันมันสุกเร็วจังอะ
ก็นั่นน่ะสิ ตอนนี้เราอยู่ที่
นะครับ
มอน
ครับ
มอน ม่อนเหนือ ที่พักบน
ทำไมมันแดงเร็วจังอะ
บนมอนแจม ใช่ค่ะ ใช่ อร่อยมากนะ เนี่ย ไหนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูคนคนกิน เอ่อยกทั้งถังเลย ยกทั้งถัง ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่
อร่อย
นี่สามนิ้ว สามนิ้วลูกละ เนี่ยกระถางเนี้ย เอ่อ เดี๋ยวนะ สามร้อยเนี่ย ลูกสามนิ้วเนี่ย สามนิ้วเต็มเลย เนี่ย สามนิ้วใหญ่ไหมอ่ะ ลองเอามือติดกันสามนิ้วดูนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เคยไปซื้อที่เกาหลีอ่ะ โลละสามร้อยได้นิดเดียวเอง นี่ค่ะ ที่พักแบบว่า โอ้โห บรรยากาศโคตรฟินเลยตอนนี้ เวลา เวลาน่าจะประมาณ เดี๋ยว กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูนาฬิกาก่อน ห้าโมงอ่ะ เย็นแล้วอะ เย็น อากาศเย็นมาก เย็นจริงๆ ก็ ก็เสียวนะคะ ไม่ค่อยชอบนอนที่สูงๆงี้ กลัวอยู่ ครั้งแรกที่ขึ้นมานอนแบบบนยอดดอยแบบ สูงอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยกล้า กลัวความสูง กลัว กลัวมาก เนี่ย คืนละ พันห้าทอนสิบบาท นะคะ เนี่ย คือบรรยากาศก็โอเคเลย แต่จะเช้าไม่รู้จะเจอหมอกไหมนะคะ ต้องมาลุ้นกัน เนี่ย เดี๋ยวให้ดูข้างใน อืม เดี๋ยวนะ มันจะหมุนยากนิดนึงพอดี นั่งอยู่บนวีลแชร์ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเหมือน เนี่ย เหมือน เหมือนอันอย่างเงี้ย เออ ข้างในเขาแบบ เขาก็ ทำนั่นอยู่ ไม่มีอะไรนะคะ มีพัดลม เดี๋ยวให้ดู นะ มีน้ำสองขวด มีพัดลมหนึ่งตัว มีปลั๊กไฟให้ มีกระดาษทิชชู่ เนี่ยค่ะ มีที่นอน เนี่ย แล้วก็มี ที่นั่งอย่างเงี้ย นี่นะคะ ก็กว้าง กว้าง เตียงน่าจะเป็น ห้าฟุตหรือเปล่า นะคะ พันห้า ทอนสิบบาท มีพัดลมแค่มีพัดลมก็ไม่ได้เปิดแล้วล่ะค่ะ มันหนาว ขนาดนี้ยังไม่เย็นเลยเดี๋ยวเนี่ย ถังเนี่ย อุ้ยล็อกล็อก ล็อกแล้วก็เข็นไม่ไปโอ้ตายแล้วล็อกรถ ดูดิ เนี่ยถังเนี้ย เต็มถังเลย เต็มถังเลยอ่ะสามร้อย สามร้อยบาท สุดยอดเลย กินกันแบบว่าโอ้ย เดี๋ยวนะ ยกไม่ไหว อู้ ฮึบเดี๋ยวนะ อึ๊บ นี่ จะให้ดู เนี่ย ใหญ่มากใหญ่มากจริง ขึ้นไปที่หม่อนแจ่มพอดีเจอเขาขายอยู่ เอามากับเพื่อนคนละถัง ไปซื้อเกาหลียังไม่ได้ขนาดนี้เลย ลูกใหญ่ใหญ่จริงๆสามนิ้วอ่ะรูปสามนิ้วสามนิ้ว นี่สามนิ้ว ก็จะมีลูกเล็กผสมมาบ้างตอนแรกอ่ะ มันแค่มันขาวๆอย่างนี้นะคะมันขาวๆแบบเนี้ยเนี่ย แป๊บเดียว แดงและ แดง นี่ น่ากินมาก กินไปจน จุกแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้โหสะใจเลย อยากจะไปฝากลูกสาวแต่ไม่น่าจะถึงอ่ะมันน่าจะสุกหมดก่อนเพราะว่า กลับวันอาทิตย์เนี่ยเนี่ยลูกใหญ่มากเลยสามนิ้ว เอ้ย ใหญ่จริงๆสะออน คือมันค่อนข้างจะเสียไวอะนะสตรอเบอรี่อ่ะ คือเนี่ยเริ่มแบบถ้าเรากระทบมากๆมันจะช้ำหรือว่าโดนความร้อนมากๆเนาะ แต่สวยจริงๆ สวยจริงๆดูนี่คนคุณอุปกรณ์ คนคุณอุปกรณ์
กางเกงนอนกางเกงนั่นอยู่ในนี้หมดเลยใช่ปะ
ฮะ อยู่มั้งคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู พี่มันไม่ได้เอามาแค่ใส่ล่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะขอจบคลิปแล้วเดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ยข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นี่ หม่อนเหนือหม่อนเหนือ อยู่ที่หม่อนแจ่ม นะคะ วิวสวย ดีเดินไม่ได้ ก็เลยต้องนั่งถ่ายแบบนี้เนาะ อืม งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะสาวแอนกุ้งจงปัน แล้วเราจะมาให้ชมใหม่คืนนี้ ด้วยแสงสีนะคะ บ๊ายบายค่ะ